ในการบรรยายครั้งที่สองนี้ จะได้พูดติดต่อกันมาจาก การบรรยาย ครั้งแรก คือเรื่องสติ ถ้าท่านยังจำได้ ก็จะ สังเกตได้ว่า เราได้พูดกันถึงเรื่องสติ ในฐานะเป็นสิ่งที่ต้องฝึก ให้มี รวดเร็วเพียงพอ หรือถูกต้อง ทุก อิริยาบถรวดทุก วินาที ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าไอ้เรื่องสตินั่นน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่จะ ช่วยให้ได้รับประโยชน์ จากธรรมะ เรื่องปัญญานั่น มันจะเป็นหมันถ้าว่ามันไม่มีสติ เนี่ยช่วยกัน ฟังให้ดีๆสังเกตให้ดีๆว่า ถ้าไม่มีสติ แล้วปัญญาจะเป็นหมัน ถ้าไม่มีปัญญา สติ ก็ทำอะไรได้ไม่มาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีประโยชน์มากกว่าที่ว่า จะมีปัญญาและก็ขาดสติ คนเขา คิดกันโดยมากเชื่อกันโดยมากว่าปัญญา สำคัญที่สุด น่าจะมีพระพุทธภาษิตว่าปัญญาสำคัญ แต่ต้องรู้ว่า ท่านหมายความว่าเมื่อเราสามารถที่จะใช้ปัญญานั้น ได้ ถ้ามีแต่ปัญญาไม่มีสติ ปัญญาก็ไม่มีโอกาสจะใช้ ปัญญาก็เป็นหมัน นี่เรา สังเกตดูกันให้ดีๆ ว่าอย่าไปหลงไอ้วิชาความรู้ กันนัก ต้องสนใจในการที่ สามารถใช้ความรู้นั้นได้จริง คนที่ขาดสติแล้วก็ไม่สามารถจะใช้ความรู้ แล้วยังจะใช้ไปผิดๆด้วย นิทานสั้นๆสอนเด็กมีอยู่เรื่องหนึ่งว่า เด็กคนหนึ่ง เด็กเล็กๆตัวเล็กๆสตางค์ติดคอเพราะมันกลืนเข้าไป ติดอยู่ที่คอ อาการหนัก ที่แม่ของเขารู้มีความรู้ว่าน้ำกรดเนี่ยมันกัดโลหะได้ ถ้าเขาเทน้ำกรดลงไปกัด สตางค์ที่ติดอยู่ในคอเสีย มันก็จะหาย เขาก็เทน้ำกรดลงไปในคอของลูกเพื่อให้กัดสตางค์ นี่มันมีแต่ความรู้ว่ามันไอ้น้ำกรดมันกัดโลหะได้ แล้วมันก็ไม่รู้อะไรอีกหลายอย่าง เนี่ยมันก็มีความโง่ หรือผิดพลาดขึ้นมาในความรู้นั่นเองเนี่ยความรู้ลำพังความรู้ที่มันขาดสติ มันกลายเป็นความไม่รู้ความโง่เง่าหรืออันตราย คนเรา มักจะนิยมความรู้ รู้มากเรียนมาก แต่มัน ขาด ไอ้ความ ประสีประสา ประสีประสา คือมันไม่รู้ภาษีภาษามันมีแต่ความรู้ ไอ้ความรู้มันมาก แต่มันเป็นคน ไม่ประสีภาษาไม่รู้ภาษีภาษา มันก็ไม่อาจจะใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์ได้แล้วมันจะทำผิดด้วยความรู้มากๆนั่นเอง ความรู้มากๆมันก็ยิ่งคิดได้มากแล้วมันก็ทำผิดได้มากถ้ามันไม่รู้ภาษีภาษา นั่นขอให้ทุกคน สังเกตดูดีๆว่ารู้ภาษีภาษานั่นน่ะมันดีกว่ารู้หนังสือหนังหา หรือรู้อะไรมากๆ แต่โดยเหตุที่เดี๋ยวนี้เขาบ้ากันทั้งเมืองทั้งโลก เขาชอบคนรู้หนังสือหนังหาวิชาความรู้เขาไม่ค่อยสนใจไอ้คนรู้ภาษีภาษา มันก็เลยยุ่งกันทั้งโลกโกงกันทั้งเมือง รู้ภาษีภาษานั่นมันก็เป็นเรื่องของสติ ในความรู้ต่างๆนั่นมันเป็นเรื่องของปัญญา ถ้าเรามีแต่ความรู้ทางปัญญาไม่รู้ภาษีภาษาในเรื่องของสติไม่ฉลาดไม่เฉลียว ไม่รอบคอบสุขุม มันก็วินาศ คนรู้มากมันก็ประมาทได้มาก เพราะมัน มีความคิดแหลมคมมันก็ ประมาทได้มาก นั้นเราอย่านึกแต่ว่าจะเรียนให้รู้ จงมีความ รู้สึก ภาษีภาษามีสติสัมปชัญญะให้มากด้วย คืออย่ามีกันแต่ปัญญา ความรู้ ขอให้มีสติสัมปชัญญะ สตินี่ก็แปลว่า ระลึก มันระลึกจิตมันระลึกมันแล่นไปในที่ ต่างๆในอารมณ์ต่างๆใน ความรู้ต่างๆ แล้วมันเอามากำหนดรู้อยู่เรียกว่าสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะก็คือสามารถระลึกนึกไปยังไอ้ความรู้ที่ถูกต้องและเอามา ควบคุมคอยที่อยู่ อย่างนี้เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ ในความรู้นั้น มันก็เลยถูกใช้ให้เป็นประโยชน์เต็มที่ แล้วมันก็แก้ปัญหา ต่างๆได้ หรือว่ามันป้องกันปัญหาต่างๆได้เพราะสตินั่นเอง งั้นทางธรรมะนี่จึงเน้นที่สติ การปฏิบัติธรรมะที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาแล้วก็ท่านระบุไปยัง สติปัฏฐาน เจ้าสติปัฏฐานสี่นี่ ทำสติ ให้สมบูรณ์ให้รวดเร็ว ให้ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ในสติปัฏฐานนั้นจะมีครบมีครบในเรื่องที่เราจะต้องใช้เพื่อการดับทุกข์ จึงถือว่าปฏิบัติสติปัฏฐานให้สำเร็จนั้นมันก็ครบถ้วนก็หมด นี่เห็นได้ว่ายกเรื่องสติ ขึ้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเหตุผลดังที่กล่าวมาแล้วว่าถ้าไม่มีสติ ปัญญาก็จะเป็นหมัน เรา ไม่ค่อยสนใจเรื่องสติ เห็นว่าไม่สำคัญหรือว่าไม่ ไม่รู้หราไม่มีเกียรติไม่ รุ่งเรืองอะไร ไปสนใจกับปัญญา ด้านเดียว แล้วไม่มีสติ ปัญญามันก็ไม่มาช่วย ไม่มาช่วยอะไรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการที่มันจะเกิดกิเลสในการที่มันจะเกิดกิเลส ถ้าสติไม่มีแล้วมันจะเกิดกิเลสได้ทั้งที่มีปัญญา มันจะเกิดกิเลสได้ทั้งที่มีปัญญาถ้าว่าเรามันขาดสติ นั่นขอให้ เข้าใจกันให้ดีๆระวังศึกษา ในเรื่องนี้กันให้ดีๆ ไอ้ปัญญานั่นมันมันเป็นความรู้ ที่ไม่เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง มีที่ไหนมันก็กองอยู่ที่นั่นปัญญา แต่ถ้าสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็ว เกิดขึ้นเร็วนำปัญญามาสู่จิตใจนี้อย่างเร็ว เรียกว่าสายอย่างสายฟ้าแลบ ที่มันจะรู้สึกคิดนึกหรือว่า รู้เท่าทันรู้อะไรนั่นก็ด้วยสติ ที่มันเร็วเหมือนกับสายฟ้าแลบ สติมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็ว ปัญญาคล้ายๆกับว่ามันเคลื่อนไหวไม่ได้ ถ้าว่าที่จะระลึกเอาปัญญา มาใช้ในเรื่องอะไรอะไรนั้นมันเป็นเรื่องของสติทั้งนั้นแหละปัญญามันมาเองไม่ได้ มันต้องมีสติไประลึกเอามา จึงจะสำเร็จประโยชน์ ดังนั้นเราจึง จำเป็นที่จะต้องฝึกเรื่องสติกันให้มาก เหมือนกับที่พูดไปแล้วเมื่อวานนะ ฝึกสติทุกอิริยาบถทุกวินาที ทุก อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้ามีสติได้อย่างที่พูดกันเมื่อวานนะครับ มันก็ จะปลอดภัย สติจะไปเอาปัญญามาทันท่วงที ทุกกรณีที่มันจะเกิดกิเลส นั่นวันนี้เราเรียนเราพูดกันถึงเรื่องที่มันจะเกิดกิเลส เพราะขาดสติ และมันจะไม่เกิดกิเลสเพราะมีสติ กันอย่างไรต่อไป ไอ้สิ่งที่ควรรู้จัก อย่างยิ่ง นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ว่าพวกเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจ เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องฝึกที่จะต้องควบคุม พวกเด็กๆดีแต่จะใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เป็นเรื่องหรือเป็นเครื่องสำหรับก่อกิเลส เขาพอใจ ในความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทาง ผิวกายบ้าง ทางจิตใจเองบ้างมันรู้จักแต่สำหรับจะ หลง จะให้เกิดกิเลส แต่ไม่รู้จักสำหรับที่จะควบคุมมัน ให้อยู่ ในสภาพที่ถูกต้อง ถ้าว่ากันโดยอุปมาแล้วก็ต้องพูดว่าไอ้กอขอกอกาของพระธรรมนะ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ถ้าเรียนภาษาไทยเธอก็ต้องเรียนกอขอกอกาถ้าเรียนภาษาอังกฤษก็ A B C D นี่เพื่อรู้ว่ามันอันแรกที่สุด ที่เราจะต้องเรียนกัน จะหัดเขียนกัน ขอให้เธอเห็นว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเช่นนั้นและเป็นเรื่องแรกที่สุดที่จะต้องศึกษากันให้เพียงพอ อะไรจะเกิดมันเกิดที่นั่น ถ้าเราไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะลองคิดดู มันก็จะไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ ถ้าเราไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอย่างนี้ มันก็ไม่รู้รู้สึกอะไรได้ แต่เพราะมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีตาหูจมูกลิ้นกายใจสำหรับติดต่อกับสิ่งข้างนอก คือรูปเข้ามาทางตาเสียงเข้ามาทางหูกลิ่นเข้ามาทางจมูกรสเข้ามาทางลิ้น สัมผัสเข้ามาทางผิวกาย ความคิดเข้ามาทางใจ มันจึงมีเรื่องต่างๆมากมายเหลือที่จะนับได้อย่างที่เรามีเราเห็นเรารู้เราสัมผัส ในโลกนี้ทั้งโลกเลย เพียงแต่ไม่มีตาอย่างเดียวนี่ คิดดูจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราไม่มีตาอย่างเดียวเท่านั้น ไอ้โลกนี้มันจะลดความหมายลงไปสักเท่าไหร่สักกี่มากน้อย มันจะเหลือไม่ถึงครึ่งมั้ง ถ้าเราไม่มีตาอย่างเดียวนะ หรือถ้าเราไม่มีหูไม่มีจมูกมันก็ลดไปอีกมาก แต่เข้าใจว่าจะไม่มากเหมือนทางตา ถ้าเราไม่มีตาไอ้โลกนี่มันก็ มันก็ลด ไอ้สิ่งที่จะมาเกี่ยวข้องกับเราลงไป หรือถ้าว่าไม่มีใจแล้วก็ยิ่งแล้วใหญ่ เอาละว่ามีใจแต่ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็ไม่มีความหมายเหมือนกันเพราะมันไม่ได้รับ อะไรเข้ามาได้ ลำพังใจมันอยู่ข้างใน ไอ้สะพานของมันก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย มันจึงทำงานร่วมกัน ที่เป็นสื่อมาข้างนอกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายไอ้ใจนี่มันสำหรับรับอารมณ์ ครั้งสุดท้ายและอยู่ข้างใน เนี่ยเพราะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งต่างๆมันจึงมี เรียกว่าทั้งโลกมันมี ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาซะเลยว่าไอ้โลกมันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ฉัน เชื่อว่าพวกเธอไม่เคยได้ยินได้ฟัง เพราะว่าเขาไม่เอามาสอนกัน ไอ้คำที่ลึกเกินไปหรือว่ามันฟังยากหรือว่า ไอ้ผู้ที่จะมาสอนมันก็ไม่ชอบนี่มันก็ไม่เอามาสอน ทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอะไรอะไรอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เกือบจะทั้งนั้น เมื่อพูดว่าโลกโลกโลกมันก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันทำงานคู่กันอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่เรียกว่า เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจโลกมันจึงมี และที่จะ เป็นความทุกข์จะตกจมลงไปในความทุกข์ตกแล้วตายเหมือนมหาสมุทรเนี่ยเหมือนมหาสมุทรตกลงไปแล้วตาย มันกว้างมันไกลมันลึกเหลือที่จะช่วยกันได้ตกลงไปแล้วตายนี่ ท่านก็ตรัสว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกแหละ ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยคือเป็นสมุทร ที่ตกลงไปแล้วมันก็ ถึงความทุกข์ถึงที่สุด รับทุกข์จนตายเจียนตายก็เพราะมันตกสมุทรที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เธอตกลงไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดกิเลสต่างๆนั่นน่า ทำผิด มันก็ร้อนเป็นไฟทำถูกมันก็ยั่วยวนให้หลงไหลมันก็ตกเหมือนกัน สิ่งเป็นที่รักอารมณ์เป็นที่รักก็เป็นมหาสมุทรในคนตกจมลงไปติดอยู่ที่นั่นเหมือนกัน สิ่งที่เป็น ไม่เป็นที่รัก ไปหลงโกรธหลงเกลียดมันก็เป็นทุกข์ตกจมอยู่ที่นั่นเหมือนกัน มันจะแปลกกันบ้างก็ว่าอันหนึ่งมันเป็นสมุทรที่เผาผลาญเป็นไฟ ไอ้สมุทรอันหนึ่งมันสนุกสนานช่วยให้หลงไหลแล้วก็ไม่อยากจะขึ้นมา ที่พูด น่าสนใจที่ที่พระองค์ตรัสไว้น่าสนใจต่อไปอีกก็คือว่าสวรรค์นรกหรือสวรรค์ ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอเราเราทำผิด ทำผิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนรกจะเกิดขึ้นที่นั่น ที่ทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะร้อนเป็นไฟหรือทุกอย่าง ทุกลักษณะที่เขาเขาพูดว่าสำหรับนรกนรกจะเป็นอะไรบ้าง นรกร้อนก็ร้อนนรกเอ่อทิ่มแทง ด้วยน้ำก็มีนรกอะไรกัดกินก็มีมันมีสารพัดอย่างที่เป็นการทนทรมาน เมื่อทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจการทนทรมานจะเกิดขึ้นแก่ใจ ก็เรียกว่านรกมันอยู่ที่นั่น ถ้ามันเป็นสวรรค์ มันก็ทำถูกต้องมันก็ได้รับความพอใจ อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสวรรค์มันก็เลยอยู่ที่นั่น ถ้าใจพ้นจากนั้นเป็นนิพพานมันก็ต้องขึ้นขึ้นไปเสียพ้นจากไอ้เรื่องยุ่งยุ่งของตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เป็นเรื่องนิพพาน แต่มันก็ยังเกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่นั่นเอง เพราะเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจมันสอนให้ ว่าเรื่องที่อยู่ที่นี่มันบ้าบอทั้งนั้นนรกหรือสวรรค์มันเป็นเรื่องบ้าบอทั้งนั้น ก็ต้องการจะขึ้นไปให้พ้นไปสู่นิพพาน มีความฉลาดที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะผลักไสให้คน ไปเสียพ้นจากความยุ่ง ยึดถืออยู่กับเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเธอฟังถูกมันก็จะกลายเป็นเรื่อง ของคนทุกคน รวมทั้งเธอทั้งหลายหรือใครก็ตามเลย มันเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งนี้ สำหรับทุกคนที่มีเรื่อง รู้สึกคิดนึกได้ ในในใจ รู้สึกอารมณ์ได้ มีตาหูจมูกลิ้นกายสำหรับรับอารมณ์ทุกคนเป็นอย่างนี้ นั่นจงศึกษาให้รู้เรื่องของ การเกิดขึ้นแห่งความทุกข์ และการไม่เกิดขึ้นแห่งความทุกข์ เกิดขึ้นแห่งความทุกข์คือทำผิด เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นไม่ใช่ทีเดียวทั้งหกอย่าง แต่เวลาพูดนี่ก็พูดรวบไปทั้งหกอย่าง เมื่อทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มีความทุกข์ เมื่อทำถูกต้องเกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีทุกข์หรอก มันแล้วแต่ว่าอะไรเข้ามา ในวันหนึ่งวันหนึ่งในในชีวิตของเรานี่มันมีเรื่องทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างเป็นต้น แต่มันก็ไม่ได้มาพร้อมกันทุกเรื่องได้หรอกเพราะใจเนี่ยมันรับอารมณ์ทีละอย่างทีละคราว แม้มันจะเก่งกาจสามารถอย่างไรมันก็ยังคงรับอารมณ์เพียงคราวละอย่างเท่านั้นทางตาก็ทางตาทางหูก็ทางหู มันต้องดับไปทางหนึ่งเสียก่อนแล้วมันจึงจะไปเกิดไปทางใหม่ได้เขาเรียกว่ามัน คราวละเรื่องเรื่องละคราวคราวละเรื่อง ทำอย่างไรอ่ะที่เราจะไม่ทำผิด ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยขอย้ำอีกทีว่าไม่ใช่เพราะความรู้อย่างเดียว แต่มันเพราะสติ ถึงมีความรู้แต่ถ้าขาดสติก็ต้องทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความรู้มัน มันเป็นอย่างนี้นะ มันจะรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามากมายเท่าไรแต่ถ้าสติมันไม่มามันไม่เอามา รู้สึกเมื่อสัมผัสอารมณ์แล้วมันก็หลงรักอารมณ์มันก็เกิดกิเลสแล้ว นั่นเราพยายามที่จะ มีสติฝึกฝนสติเต็มที่อย่างที่พูดกันเมื่อวานนี้ อย่าลืมเสีย แล้วก็เพิ่มความรู้เรื่องเรื่องปัญญาก็เพิ่มให้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้น แต่เรื่องที่จำเป็นก่อนนั่นน่ะมันคือสติ เราก็เห็นอยู่นี่เราทำผิด เราทำผิดทั้งที่รู้อยู่ว่าผิดผิดเนี่ย รู้อยู่ว่านี่ผิดแต่ก็ยังทำมันเพราะมันขาดสติ ทั้งคนที่มีความรู้มากก็ทำความชั่วได้มหาศาลทั้งที่มันมีความรู้มาก บางทีมันจะทำได้มากเพราะมันรู้มากนั่นเอง เพราะมันไม่มีสติมาควบคุม มาเหนี่ยวรั้งหรือมา ตักเตือน เราจะ สนใจไอ้สิ่งที่เรียกว่าสติเนี่ยกันให้มากต่อไป จนกระทั่งว่าทุกอิริยาบถ แต่ว่าพูดอย่างนั้นมันยังไม่ชัด มันทุกคราวที่มันเกิดเรื่องทุกคราวที่มันเกิดเรื่อง มันต้องมีสติ ให้ทัน แก่เรื่องที่มันเร็วมาก มันไม่ให้โอกาสช้าช้า พอเห็นสิ่งที่น่ารักมามันก็หลงรักนะ พอเห็นสิ่งที่น่าเกลียดมามันก็เกลียดแล้ว เห็นสิ่งที่น่ากลัวมามันก็กลัวแล้ว นี่มันไม่มีสติ การปรุงแต่งของจิตมันก็เร็วมากถ้าสติไม่เร็วทันกันมันก็ควบคุมไว้ไม่ได้ เราจึงต้องฝึกให้เร็ว ฝึกให้ติดต่อไม่ไม่ให้เป็นช่องไม่ให้เป็น คือไม่ไม่ให้มันขาดตอนนั่นแหละ ฝึกให้มันติดต่อไม่ขาดตอน มีสติเป็นสัสสตะเขาเรียกว่าสัสสตะคือมันติดต่อกันไม่ขาดตอนไม่มีรูช่อง โหว่ หรือขาดตอน ทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง ของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่สำคัญที่สุดต่อไป ถ้าเธอฟังเข้าใจ เธอก็จะรู้จักหัวใจของพระพุทธศาสนา เรากล่าวท้าทายว่าถ้าเธอไม่รู้เรื่องนี้ เธอจะไม่รู้หัวใจของพุทธศาสนา ให้บวชจนตายให้เรียนจนตายถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ไม่ไม่ไม่เข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนา ฟังให้ดีไอ้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจแหละ แต่มันมีความลึกลับอย่างอื่น ลึกไปกว่าที่คนธรรมดาจะรู้ได้ เพราะว่าคนธรรมดามันไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีสติมันรู้ไม่ได้ ในเรื่องที่ต้องรู้คือว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันมีคู่ของมันข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันจับคู่กัน ตามคู่ ยกตัวอย่างเรื่องตาก่อน ตานี่มันคู่กับรูป ตาเนี่ยมันมีระบบประสาทอยู่ในตา สำหรับจะเนื่อง กับรูปรับรูป แล้วพอตากับรูปมันถึงกันเข้ามันเนื่องกันเข้าเขาเรียกอาศัยกันเข้ามันก็เกิดจักษุวิญญาณ คือการเห็นทางตา นี่เราอย่าเข้าใจผิดอย่างโง่ไปว่าไอ้จักษุวิญญาณมันเกิดอยู่ตลอดเวลา บางคนเขาจะสอนกันว่าวิญญาณนั้นมันมีอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยววิ่งมาทางตาเดี๋ยววิ่งมาทางหู แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสอย่างนั้น ท่านตรัสว่าไอ้ตากับรูป ปฏิจจะถึงกันเข้า อุปัชติจักขุวิญญาณังมันก็เกิดการเห็นทางตา นี่เธอไม่ไม่ไม่มีปัญญาพอที่จะศึกษารู้ความเร็วของมัน ว่าพอไอ้ตาถึงกับรูปแล้วเกิดจากการเห็นทางตาอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็บอกให้แล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปสังเกตอย่างดีอย่างยิ่งอย่างเร็วต่อไปเถอะว่า จักษุวิญญาณก็เพิ่งเกิดเมื่อตาเนื่องกับรูป โสตวิญญาณทางหูก็เพิ่งเกิดเมื่อหูมันเนื่องกันกับเสียง ฆานวิญญาณเนี่ยมันก็เพิ่งเกิดเมื่อจมูกมันเนื่องกันกับกลิ่น ชิวหาวิญญาณมันก็เพิ่งเกิดเมื่อลิ้นมันเนื่องกันเข้ากับรส กายวิญญาณก็เพิ่งเกิดเมื่อมีอะไรมากระทบกายมากระทบผิวกาย มโนวิญญาณมันก็เพิ่งเกิด เมื่อมีอะไรเข้าไปปรุงให้เกิด อารมณ์สำหรับมโน นี่เรียกว่ามันเพิ่งเกิดกันทั้งหกวิญญาณนั่นแหละ แต่เราไม่รู้เรื่องนี้เราก็ไม่รู้เราเห็นรูปกันแล้วกันเราก็ได้ยินเสียงกันแล้วกัน เราก็ไม่ต้องรู้ว่ามันมันมันมีกันอย่างไร ขอให้ศึกษาให้เข้าใจ มันจะ ควบคุมได้ ก็เล่าต่อไปว่าเมื่อตากับรูปเนื่องกันแล้วเกิดจักษุวิญญาณ รู้สึกต่อรูปนั้นอยู่ สามประการนี้อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันคือตากับรูปกับจักษุวิญญาณสามประการถึงกันอยู่ในหน้าที่การงาน นี่เขาเรียกว่าผัสสะผัสสะ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เพียงตากับรูปนะมันต้องมีจักษุวิญญาณด้วยครบสามอย่าง ทำงานด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันนะจึงจะเรียกว่าผัสสะ